สวัสดีคร
ที่มีการ
ับมาดูกุ้งโกรดลอกคราบครับเห็นชัด
เข้าที่ประมูลแล้วก็ ข้อมูลจากศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับเราก็
วันนี้ วันนี้เห็นชัดนะครับ
เข้ามาย้ำข้อมูลอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่
ดูกันเลยนะครับ ดูเลยนะครับ กุ้งโกรดลอกคราบครับ
ในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่อง
ดูได้แค่นี้ครับพอ
เรื่องของการรับส่งต่างๆ
ครับ
ชีวิตแล้วก็การซ่อมแซมบ้านเรือน
ดูมันทำยังไง
แล้วก็เข้าพื้นที่
ดูมันทำอะไรแว่นแว่นดูโกด
เพราะฉะนั้น ก็คือจะไม่ซ้ำต่อ
ด่าง ดูกล้ามด้วยกล้ามแม่งแดงอย่างเดียว
แล้วท่านนายกก็บอกว่าให้ เน้นในเรื่องของ
อีกแป๊บหนึ่งกล้ามก็ใหญ่แล้วคอยดู
เข้าถึงได้ยาก
หนวดเท่าครบขาครบ
ให้มี ข้อมูลว่า
หัวอินทรีด้วย
ที่ที่ยัง
จริง
ทอดทิ้งหรือยังมีพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ยังเข้าไม่ถึงตรงนี้ท่านเน้นย้ำว่าจะต้องเข้าถึงทุกพื้นที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีจุดเดียวอะสีอะ สามจุดดิ เออ
และจากข้อกำชับของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องความทั่วถึงในการ
กล้ามหน้ากล้ามหลัง แล้วก็บนหลังมัน
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะขณะนี้รัฐบาลดำเนินการงานยังไงบ้างคะเราสามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ได้หรือยังคะ
จุดหนึ่ง แล้วก็ด่างหัวจุดหนึ่งเอาห้าจุดหกจุดอะ หัวอินทรีอีกอะหนีไปแล้ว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 
ณขณะนี้ก็มีความมั่นใจนะครับว่าเข้าถึงได้ทุกพื้นที่เพราะว่า
คาบเก่า คาบเก่า
ท่านนายกก็มอบหมายทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยซึ่งปฏิบัติครัวเรือนนะครับว่า
คาบเก่าหลุดแล้วคาบเก่าหลุดแล้ว
เราเน้นย้ำกับทางเจ้าหน้าที่ องค์กรท้องถิ่นเนี่ย
คาบเก่าหลุดแล้ว
ซึ่ง
ดูดูเป็นไง
มีข้อมูลที่ที่ละเอียดในระดับหนึ่ง
นี่ตัวสามนิ้ว
ส่วน สามารถเนี่ยในการเข้าถึงพื้นที่เนี่ยจะเน้นย้ำกับทางเหล่าทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศในฐานะ
ลอกอีกก็สามนิ้วครึ่งสี่นิ้วอ่ะ เจ๋งแหละ นี่มันเป็นหมื่นแล้วแม่งไม่รู้ดิแม่งแพงมั้งไม่รู้
ซึ่ง ได้มี เตรียมไว้สำหรับการดูแลเรื่อง
ไม่เคยขายเหมือนกันมึงซื้อมาจากจากตัวหกร้อยเอง
เรื่อง เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่อง
แม่งบอกโกดแท้ลายธงชาติฟ้าไปแล้วไปแล้วนี่ครับ
เนี่ยให้ใช้ ทัพมีเนี่ย
ไอ้แว่นออกมาแล้ว
เพราะฉะนั้น
เป็นไงล่ะแว่น
มั่นใจ เราจะสามารถดูแล
เป็นไง
น้องได้ครอบคลุมพื้นที่
เป็นไง
ครับ
ค่ะ
นี่มีสีเดียวเห็นไหมดำๆอ่ะ
งบ
จุดเดียวนั่นแหละ
ไม่แพ้กันเป็นเรื่องที่น่ายินดี
นี่คราบแม่ง
ครมในวันนี้บ้าง
สลัดคราบทิ้งเลยแว่นนี่นะ
อนุมัติงบกลางปี
ยอดอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
กุ้งบิ๊กช่อน
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ร้านเหรอ
บาทตรงนี้ถือว่า
ร้านพี่ออส
ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ประกาศกัดกุ้ง
การตั้งงบสูงขนาดนี้คะ
ร้านพี่ออสประกาศกัดกุ้งเออเฟี้ยวเลย
จากทุกภาคส่วนแล้วก็มองว่าปัญหานี้เป็นปัญหา
นี่นี่ตัวอ่อน
เรียกว่ายก
ดูหัวแม่งขาวโบ๊ะ
ระดับชาติวาระแห่งชาติแล้วก็มองว่าจะต้องเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับ
เห็นทุกอย่างอะ จริง เห็นทุกอย่างจริง
ไม่ใช่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าจะต้อง
ไม่ไม่แข็งแรงไง
การแก้ปัญหา
ถ้าเกิดไม่กั้นไว้แม่งโดนไอ้เหี้ยนี่แดก
การ พื้นที่ที่รองรับ
เหี้ยนี่มันก็เฟี้ยวเหมือนกัน
น้ำไหลต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของผังเมือง
โกด หัวอินทรี
การ ดูแลเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆเรื่องของ
ไง หัวอินทรีอะ
โครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพราะว่าคราวนี้ก็
ไง
มองว่ามีความเสียหาย
นี่แม่งก็นิ่งไอ้สัตว์แม่งจะลอกคราบพรุ่งนี้เปล่ามะรืนนี้เปล่าไม่รู้
อย่างที่ผม วิกฤตที่เป็นโอกาสแล้วก็ทำให้
ที่นี่แม่งไง
ปัญหาที่ที่
ไง
ต้องได้รับการแก้ไขเนี่ยให้สามารถแก้ไขได้ส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าในบางครั้งเนี่ย
ดู ให้ชม กรุงโกรดโกรดอะ
เรื่องของปริมาณฝนหรือว่าน้ำ
ผีดิบสัตว์
ต่างๆเนี่ยนอกเหนือจาก
แห่งนรกอเวจี
สิ่งที่เราเราต้องเจออยู่แล้วเนี่ย
เคยมีคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง
สาเหตุซึ่งเราแก้ไขได้เนี่ยก็สามารถแก้ไขให้ได้ในครั้งนี้ครับ
นี่คลิปหนึ่ง อยากพูดอะอยากเล่าอะ
ค่ะ ในเรื่องของงบวงเงินหนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านบาทนอกเหนือจากเรื่องของการแก้ปัญหาภัยพิบัติอย่างยั่งยืนแล้ว
เปิดฟังก็เปิดไม่อยากเปิดฟังก็ ไม่ต้องเปิด เผลอเปิดก็
ก็ ดำเนินการเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจด้วยหัวใจ
ก็เปิดไปดิไม่เกี่ยวอะไรอะ
ครับผม
ก็คอมเมนต์มาว่าดีไม่ดีขอบคุณครับขอบคุณค่ะแค่นั้นเอง
ตรงนี้เนี่ยคงผมขออนุญาตเรียนว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับยังมีรายละเอียดที่ต้องคุยกันเห็นว่ามีวันที่
นี่ไง
ยี่สิบห้า ที่ทางกระทรวงการ
ทะเลาะกับกุ้ง
คลังหรือเสนอมาต้องคุยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ผมไม่ได้ทะเลาะกับคุณ
เพื่อความรอบคอบในการใช้งบประมาณเนี่ยก็จะต้องคุยในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำยังไงให้สีมันแบบเฟี้ยวเฟี้ยววะ
ค่ะ ท่านรองคะอยากให้ท่านช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าขณะนี้รัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งสักภาคส่วนหนึ่งในเรื่องของภัยพิบัติก็ตามและในเรื่องของการปฏิรูปด้านต่างๆก็ตามค่ะ
โทรศัพท์แม่ง โทรศัพท์ความชัดแม่งไม่ค่อยมี
จะเห็นว่าในช่วงช่วงที่รัฐบาลดูแลในพื้นที่ยากแล้วก็ตรงนี้ถ้าดูเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยเรามองว่า
นี่ดูงี้ นิ่งกิ๊ก
เป็นสิ่งที่ที่เป็นลำดับความเร่งด่วนในในเรื่องต้นๆเลยนะครับเพราะว่าเรามองว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่อนยวบ ตัวนี้มันแข็งโป๊ก แข็งโป๊กอะ
ในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่รุนแรงนะครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นความเคยชินแต่ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็ทุ่มเท
จับแม่งแม่งกัด นิ้วแทบฉีก กุ้งโกด กำลังดังช่วงเนี้ย นี่ตัวเมียสองตัวเลยเนี่ย
มากแล้วก็ความคิดตอนที่มีอยู่แล้วก็พยายามที่จะ
นี่เป็นหมื่น นี่ประมาณห้าพันได้ถ้าเกิด
แก้ไข ประการสำคัญก็คือเราจะทำให้มันเป็นลักษณะของประชารัฐ
มัน คนมันไม่ดังอ่ะมันก็ได้อ่ะ
นอกเหนือจากความช่วยเหลือหรือว่า การดำเนินการของภาครัฐแล้วเนี่ยเราคิดว่า
ห้าพัน ใครไม่ซื้อก็กูก็เก็บเป็นพ่อพันแม่พันแค่นั้นเอง
ภาคส่วน รับผิดชอบมีร่วมร่วมที่ทุกคนแต่ว่าร่วมมือกันจะทำให้เรื่องราวเหล่านี้ได้รับการแก้ไขในระดับ
ตัวนี้ไม่รู้ ซื้อมา สองเซนแล้วเนี่ย
ที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็
สองเซน
ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆเนี่ย
สามสี่นิ้ว
รัฐบาลมองว่า
สามนิ้ว
เวลาที่มีอยู่เนี่ยคือเวลาที่ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสังคม
อันนี้แม่ง เริ่มครับ
อ่าค่ะ
ทุกๆเรื่อง
บึบบึบไง
นะครับก็
เริ่มฟื้นเริ่มฟื้น
เรื่องที่คือ
เริ่มฟื้น
ให้
แคลเซียมเริ่มเข้าสู่กระดูก
การคุยกันไปแล้วเนี่ย
แคลเซียมเริ่มเข้าสู่กระดูก
การอย่างเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดครับแล้วก็
เป็นไงเป็นไง
สำคัญก็คือเรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยต้องมีการตรวจสอบได้
ยอดอะกลุ่มโกรด
ทิ้งท้ายค่ะอยากให้ท่านช่วยฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะการสานกลไกประชารัฐประชาชนถือว่าเป็นส่วนสำคัญท่านมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับประชาชนในการที่จะมาสานความร่วมมือ
โกรด ลาด โกดด่างวัว ด่างวัวหัวแถบอินซีไงหัวมีแถบด้วยด้วย
ครับ คำแนะนำ ในเรื่องของประชารัฐนะครับผมคิดว่า
อยากให้ดูชัดแต่มัน
ปัจจุบันเนี่ย
ต้องมาเห็นเองอ่ะ
การทำงานร่วมกันเนี่ยปัญหาที่ผ่านมาก็คือเรามีลักษณะของการ
กล้องมันไม่สวยอ่ะ แต่บอกจริงแม่งสวย
ทำแล้วก็เราไม่ได้มี
ใครเอาไปครอบครองนี่แม่ง
การ เอื้อ
หลงอ่ะนี่ยังหลงเลย
ความ เราขาด
นอนเปิดไฟแม่งอ่ะ
การเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็
ตัวเองหลับโดนยุงกัด
ทุกคนก็อาจจะมองว่า
เย็ดเข้
เรา
ไง
พูดง่ายเราเอาตัว
ยอดอะ
รอดเราคิดว่าเรา
เลี้ยงกุ้งไอ้สัตว์เมียไม่มีเหี้ยมีเด็ก
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา
เด็ก
แข็งแรงอยู่คนเดียวเนี่ยขณะที่คนอื่นอาจอ่อนแอเนี่ยในที่สุดเราก็ไม่สามารถจะมีความแข็งแรงได้อย่างยั่งยืน
<laughs> เด็กไหนก็ไม่รู้ เด็กกุ้งมีแต่กุ้งไง
ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะแข็งแรงต้องแข็งแรงด้วยกัน
บ้านสองสามร้อยตัวกุ้งกล้ามแดงไง <laughs> โค้ดมีสามตัว
เราต้องสามารถที่จะฝ่าฟันไปด้วยกัน
แม่งแพง
ความร่วมมือของทุก
เพาะเอา
ภาคส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดการ
เดี๋ยวขายได้
พัฒนาประเทศ
ใครอยากได้เอาขายถูกเลยเพื่อนเพื่อนฝูง
ให้ประเทศเราฝ่าฟันผ่านปัญหาต่างๆ ซึ่งณขณะนี้
มิตรญาติสหายพี่น้อง
มี ตัวถ้า
ขายในราคากันเอง
ไทยหรือว่าประชาชนไม่ร่วมมือกันเนี่ยก็
รอดูกันต่อติดตามตอนต่อไปนะ
ยากที่เราจะ ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ครับ
โอเค โอเคแค่นี้
ค่ะ อย่างยิ่งเลยนะคะท่านรองคะวันนี้